อ่ะทุกคนคะ กี้จะบอกทุกคนอย่างนี้นะว่าณปัจจุบันเนี้ยเวลาที่เราจะขึ้นไปบนวิหารเนี่ยต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยถอดรองเท้าตรงนี้ก่อนนะแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะคะก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะเพราะเมื่อกี้กี้เห็นมีคุณป้าท่านหนึ่งอะมากวาดอยู่แสดงว่าที่นี่มีคนดูแลอยู่เพราะฉะนั้นมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะ นิดนึงนิดนึงสงสารป้าแกนะคะประมาณนี้ อันนี้เป็นโบราณสถานจุดอื่นๆที่มันอยู่ภายใต้อยู่บริเวณในส่วนของวิหาร คืออย่างที่บอกว่าข้อมูลตรงนี้คือกี้ยัง ไม่มีมา 100% หรอกนะเพราะว่า คือเห็นคนมาที่เนี่ยกันเยอะแล้วตั้งนานแล้วแหละแล้วก็มีคนถามว่ากี้มายังมายังมาแล้วนะคะมาแล้วเพราะว่าอย่างที่พูดไปอะค่ะว่า เวลาไปพื้นที่ต่างๆอะมันต้องใช้ระยะเวลานะคะดังนั้นเนี่ยบางที่เนี่ยที่ไม่ได้ไปไม่ได้หมายความว่าจะไม่ไปแต่มันต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลอะไรต่างๆนานาก่อนนะคะ ก็บางคนเขาก็มากันแล้วอะ ก็ใครที่มีข้อมูลที่ละเอียดกว่าหรือช่องไหนที่เขาพามาละเอียดกว่าก็ลองดูเขาได้ส่วนกี้ส่วนใหญ่แล้วว่า อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้ามาเนี่ยกี้จะเน้นมาดูในเรื่องของความสวยงามของ โบราณสถานตัวพระนอนหรือว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นโน้ตฮาวที่น่าสนใจ คือเน้นไปที่ความสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประวัติต่างๆอ่ะกี้มองว่าปัจจุบันเนี้ยมันสามารถที่จะ search Google เข้าไปแล้วก็สามารถหาได้หมดแล้วนึกภาพออกใช่ไหม <laughs> มันไม่เหมือนสมัยก่อนตอนรุ่นกี้เรียนนะตอนเด็กๆอ่ะ เวลาครูออกข้อสอบทีวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจำกันเหลือเกินในเรื่องพศเนี่ยนะคะคือตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องจำตรงนั้นละคือกี้มองว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันต้องคิดเป็นวิเคราะห์เป็นสามารถที่จะแยกแยะได้ด้วยถูกป่ะคะเพราะฉะนั้นไอ้ความจำเนี่ยมัน search หาเอาก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไร นะคะอ่ะเดี๋ยวหลายคนที่เป็นสายช่องจำจะมาด่าก็อย่างที่บอกอ่ะคือกี้มองว่าการเรียนเนี่ยคือต่อให้เรียนให้ตายนะคะทุกคนถ้าไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย มันจะทำให้เราแบบรู้ช้าเข้าใจใช่ไหมคะคือกี้เนี่ยเป็นสายแบบ อาจจะอ่านหนังสือแหละแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดลงมาทำในจริงๆหรือลงปฏิบัติจริงอ่ะกี้มองว่าความผิดพลาดอ่ะมันจะทำให้เรารู้เร็วกว่าการนั่งอ่านเหมือนเมื่อก่อนตอนทำเรื่องพระราชวังหลวงใหม่ๆอ่ะโอ้ยไฟแรงเหลือเกิน เดินจนสิวฝ้าหน้าไหม้ไปหมด <laughs> เข้าไหม3 ปีลงพื้นที่นะคะกลายเป็นว่าช่วงประมาณ3 เดือนแรกเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าอันนี้ขอย้อนนิดนึงนะคะหลายคนที่พยายามจะ บางคนเคยถามกี้ไงว่าทำไมถึงทำช่องแนวนี้แนวนี้เพราะอย่างที่บอกว่าช่วงที่ลงทำใหม่ๆอ่ะคือกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ผ่านการอ่านหนังสือเยอะคือเอาข้อมูลมาไฟท์กับชาวบ้านเขาพอลงพื้นที่จริงๆอ่ะมันถึงได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่โว้ยอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมว่าอย่างนี้ก็เลยเปลี่ยนวิธีแล้วก็สุดท้ายมันก็เลยทำตามแนวทางของตัวเองว่าบางครั้งมันต้องมีหูเยอะๆเข้าใจว่าหูเนี่ยต้องมีมากๆนะคะฟังเยอะๆดูเยอะๆแล้วก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดในเรื่องของการทำเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะคะแต่ในส่วนของพระนอนที่เนี่ยนะคะคือกี้กำลังจะบอกว่าประวัติเท่าที่กี้มองดูจากเอกสารต่างๆเนี่ยนะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าโคกพระนอน แล้วถ้าใครที่มีภาพเก่าๆอยู่จะเห็นว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้มีวิหารแบบนี้ ไม่มีนะคะ อันนี้มาทำใหม่ ก็ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าหลังคาแบบนี้ก็ใหม่อยู่แล้วนึกออกไหมเพราะก่อนคือเป็นตัวองค์พระนอนแบบเนี้ยอยู่แบบภายใต้อยู่ในป่าละเมาะเลยนึกออกไหมทีนี้พอมีการขุดค้นพบ จริง ๆ แล้วคนที่ค้นพบน่าจะเป็นชาวบ้านอ่ะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเจอ แล้วก็เหมือนมีลุงคนนึงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคือกี้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเหมือนว่ามีคนไปบอกกับกรมศิลป์นะว่าให้เข้ามาดูพระองค์นี้หน่อย สุดท้ายก็เลย มีการต่อเนื่องนะคะ จนเกิดการมาบูรณะพระนอนองค์นี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ากี้เป็นคน Ayutthaya แท้ๆนะ กี้ยังมาที่เนี่ยทีหลังคนที่อื่นเลย <laughs> นึกออกไหมคนที่เขาไกลเนี่ยมาก่อนเราอีกนะคะ แต่จริงๆรู้แล้วว่ามี แต่เพียงแค่ว่ามันยังวนลูปมาไม่ถึง แต่วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ได้มีโอกาสเข้ามากราบพระนอน600 กว่าปีนะคะ ที่กรุงศรี Ayutthaya ของเรา อันนี้อยู่นอกเกาะเมืองนะคะ อยู่นอกเกาะเมือง อย่างที่บอกว่าเลยวัดใหญ่มาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีทางเข้า เดี๋ยวกี้จะถ่ายให้ดูว่าจากตรงนี้ออกไปตรงปากทางอ่ะ มันเข้ามายังไง คนที่ไม่เคยมาหลงแน่ๆนะคะ คนพื้นที่ยังหลงเลย เพราะตอนที่กี้เข้ามาที่เนี่ยกี้ก็ถามเขาว่าเฮ้ยมาไงวะ <laughs> นึกออกไหมถามคนที่มาว่ามาไงเขาก็ส่งแมปมาให้ดูอะไรเงี้ย เมื่อกี้ยังเลี้ยวขวาวนไปซะเลยนะคะ ขนาดว่า รู้แล้วว่ามันเป็นเส้นที่มาตรงเนี้ยก็ยังเลยไปซะจนได้นะคะ ประมาณนี้อ่ะโอเค กี้จะไม่ขึ้นไปรบกวนคนที่เขามาไหว้พระกันนะคะ อย่างที่บอกว่านี่เป็นคอนเซปต์ คนที่มาไหว้พระบางทีเขาก็อยากจะขอพรไหว้พระไอเราก็จะไปเจี้ยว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 อย่างเงี้ยไปรบกวนเขาอันนี้คือมันไม่ใช่แนวทางที่กี้ทำนะคะเพราะนั้นก็มาไกลๆมาไกลๆเมื่อกี้เข้าไปใกล้ๆเห็นแล้ว สรุปก็คือ ปีใหม่ยังไม่เลยผ่านไปเนาะยังอยู่ในช่วงควันของปีใหม่อยู่ ดังนั้นก็ขอให้พระนอน600กว่าปีที่ Ayutthaya แห่งนี้นะคะ คุ้มครองทุกคนนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองค่ะทุกคน แล้วเจอกันในที่ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ